เสียงกรีดร้องในหัว เรื่องนี้ผมไม่เคยคิดว่าจะกล้าเล่า แต่ยิ่งเก็บไว้ เสียงนั้นยิ่งดังขึ้น เหมือนมันไม่อยากถูกลืม ผมนั่งเล่าให้เพื่อนฟังในคืนฝนตก เสียงฝนกระทบหลังคาคล้ายจังหวะหัวใจที่เต้นแรงผิดปกติ ผมเริ่มได้ยินเสียงครั้งแรกตอนกลับบ้านดึกจากที่ทำงาน ขณะขี่รถผ่านถนนเลียบวัดเก่า เสียงนั้นดังขึ้นมาเฉียบพลัน เป็นเสียงกรีดร้องของผู้หญิง แหลม ยาว และเจ็บปวด แต่สิ่งที่แปลกคือ มันไม่ได้ดังจากข้างทาง มันดังอยู่ในหัว เพื่อนขมวดคิ้ว “คุณแน่ใจนะว่าไม่ได้หูแว่ว” ผมเคยคิดแบบนั้นเหมือนกัน จนวันหนึ่ง เสียงเริ่มพูดเป็นคำ ไม่ใช่แค่ร้อง มันกระซิบชื่อผม เรียกซ้ำๆ เหมือนรู้จักกันมานาน เสียงนั้นดังขึ้นทุกครั้งที่ผมหลับตา ผมไปหาหมอ ตรวจทุกอย่าง ผลออกมาปกติ หมอบอกแค่เครียด แต่คืนถัดมา เสียงกรีดร้องดังจนผมทรุดนั่งกลางห้อง มันไม่ใช่เสียงขอความช่วยเหลือ แต่มันเหมือนกำลังเจ็บปวดเพราะบางอย่างยังไม่จบ เพื่อนถามเสียงเบา “แล้วคุณทำยังไงต่อ” ผมเริ่มฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว เปียกน้ำ ใส่ชุดสีขาวเปื้อนเลือด เธอยืนอยู่หน้าบ้านผมทุกคืน แต่ไม่เคยเข้ามา แค่ยืนมองและกรีดร้อง โดยไม่มีเสียงออกจากปาก คืนหนึ่ง เสียงในหัวพูดชัดเจน ช่วยฉันออกไป ผมตามเสียงนั้นไป จนรู้ว่าบ้านที่ผมอยู่ถูกสร้างทับบ่อน้ำเก่าหลังวัด ที่เคยมีคนพบศพผู้หญิงเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา ไม่มีใครทำพิธี ไม่มีใครพูดถึง ตั้งแต่วันนั้นผมเริ่มเข้าใจ เสียงกรีดร้องไม่เคยต้องการทำร้ายใคร มันแค่ไม่อยากถูกลืม ผมหยุดเล่า เพื่อนเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดประโยคเดียวที่ทำให้ผมขนลุก ถ้าอย่างนั้น ตอนนี้ผมเริ่มได้ยินเสียงเดียวกับคุณ